ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมนิปเตอร์ซียูนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมโยกังนะฮะอาชีพหมัดนะฮะผม รอบนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนคลาสกันนะฮะ นะ ไปเปลี่ยนคลาส อาชีพหมัดนะ บรรลุภารกิจ ได้รับไอเทมนะ เกี่ยวกับศิษย์อาจารย์ รับภารกิจเลยนะ ขอแสดงความยินดีเลเวล5นะฮะได้รับยาแล้วก้าวแรก รับภารกิจได้หมดหรือเปล่าซื้อธรรมดาโอเค นะสำหรับการเปลี่ยนคลาสนะฮะ อันไหนอะเปลี่ยนคลาส นี่ฮะ กำจัดโจรธาตุ5อันนะฮะ เพื่อเปลี่ยนคลาส ยันฮอนบันมีนะฮะ ยูโสมมีน้อยมากนะฮะผม ขอมาที่คลังก่อนนะคลังจะมีตัวรออยู่ นะฮะจะมีตัวผมรออยู่ นะครับผม โอเค ทายะลูกคิดนะฮะอ่ะ ปาด ไอเทมโฮมนะฮะ อ่ะ มาถึงก็หรูแบบแนวๆเลยทีเดียวเชียวแหละนะฮะ เกาะไว้ก่อนด้านล่างนะฮะ นะผม ก็ ตอนนี้ นะ โอ้โอ หลงแล้วเนี่ย ข้างหินมาเลยเราโอเค40ต้นนะโยนโสมก่อน ปาดโอเคพร้อมครับ เราจะไปทำภารกิจเปลี่ยนคลาสกันนะ ย้ำนะฮะเราต้องอัพพลังปราณให้หมดก่อนนะฮะคือ9ครั้งนะฮะแล้วก็เราก็สามารถไปเปลี่ยนคลาสได้นะ เพิ่มความไวกันหน่อย โอ้โหนี่ไวแล้วนะฮะก็ท่าวิ่งนะฮะ ท่าวิ่งเตะฝุ่น ฟุ้งกระจายนะ เราควรจะตั้งชื่อให้อย่างนี้นะฮะ นะครับผม จากนั้นผมก็เอาตัวหมอไปเก๊กนะฮะตัวหมออาจจะวิ่งเร็วกว่าเยอะนะฮะ skill มันค่อนข้างจะเร็ว นี่แซงไปแล้ว แซงหมอไปด้วยโอ้โหสุดยอด ตัวนี้หรือเปล่าโจรจะแนวโจรธาตุนะฮะตัวนี้ นะฮะ เฮ้ยตีไม่เข้าฮะตัวนี้ ชิบหายแล้ว โอเค ตีเข้าอยู่ นะฮะคิดว่าจะไม่เข้าเลยนะฮะ คือ damage ค่อนข้างจะเปราะบางนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ up อาวุธให้เลยฮะ ยังไม่มีอาวุธเลยจริงๆฮะ18เองเหรอ ใช้ skill อะนะฮะ ปาด อ่ะ ใช้ skill มันจะไม่ติดท่าไม้ตายโจมตีนะฮะ เตะต่อยเนี่ยจะไม่มีนะฮะ นะฮะ ใช้ skill จะไม่มีการเตะต่อย ก็ไม่เป็นไรนะได้อยู่นะฮะ อ้าวอันนี้ไม่ ผิดโจร นี่ต้องตีโจรในนี้ฮะ ในระหว่างนี้เราเอาตัวหมอยิวนะฮะ เราก็ทำเฟสไปเรื่อยๆนะภารกิจเดี๋ยวคงเสร็จนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป อัพเกาะอัพหินอัพอาวุธให้ก่อน โอเค นะตีไปเรื่อยๆนะฮะ Yes ดรอปสักชิ้นอย่างเงี้ย เอ้ยได้ภารกิจไม่ drop เลยอ่ะ ก้าวแรก นี่ กำจัดโจรทาสนี่โจรทาสฮะ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะ drop นะครับผม โอเคเราก็กลับมาแล้วนะหลังจากตีเจ้าขวานนั้นได้5อันนะฮะเราก็ขอมาเปลี่ยนคลาสนะครับผม เราขอเปลี่ยนคลาสโอ้ลูกหมามันร้องเข้าไมค์ นะฮะ ขอเปลี่ยนคลาสสักแป๊บนะ มาที่ประมุขคอนบันนะเปลี่ยนไม่ยากครับ ยืนยันภารกิจครับ ปาด เปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วนะ สามารถขอร้องเป็นสิทธิ์ได้ครับ รอบนี้สามารถมีสิทธิ์ได้แล้วโอ้โห อันนี้เลเวล20นะภายในโอเค skill dash นะฮะหรือว่าแฟดหายตัวนี่เองนะฮะ เราก็จะขอเป็นสิทธิ์ตัวนี้นะฮะ นะ พิมพ์ว่าฝากตัวครับ ฝากตัวองค์ชาย ฝากตัวองค์ชายนะครับ ไหนวะ องค์ชายดาบนะฮะ พิมพ์ยาก อ่ะบอยไม้ นะฮะอ่ะ จากนั้นเรารอการตกลงขององค์ชายนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เราก็ให้ skill เขาไปได้เลย อ๋อ เดี๋ยวแป๊บ วิทยายุทธศิษย์ครับโอเค งง อ่าฮะได้แล้วนะฮะตอนนี้เราก็ออกตัวไปนะฮะกว่าจะ35คงอีกนาน โอเคตอนนี้เราได้ท่าอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยนะ Ctrl B นะฮะ นี่ท่าอาจารย์ครับ นี่ได้ท่าอาจารย์มาแล้วเราก็ต้องไปลองกับ monster สักหน่อย นะฮะ ไปลองกับกบนะฮะน้องกบน่ารักนะฮะตัวไม้เรายังคงยืนอยู่นะฮะยังไม่ได้ off อาวุธให้เลย นะอาวุธคงเป็นอันนี้อยู่นะฮะ เราไปลองท่าอาจารย์กันสักแป๊บนะท่าห้าว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ นะ skill เปิด นะ นี่อ๋อนี่กูเปิด skill ทำไมไม่เห็นเลยอะ นี่ครับ เปิด skill แล้วนี่ หรือว่าไม่ได้เปิดตรงไหนอีกวะ เปิดเต็มหมดแล้วนะฮะ skill โอเคเลือกตัวละครก่อนฮะมันยังไม่เห็นตัวละคร โอเค จากนั้นเลือกอาชีพหมัดครับ คือเมื่อกี้อ่ะเราไม่ได้เลือกตัวละครไง skill มันเลยเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่ะ มาแล้วนะฮะ เราจะมาลองดูท่าจานกันว่า skill มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า อ้าว มันไม่มีให้ดูอ่ะ ว่าเป็นยังไง ภายในไม่พอเลยฮะ แดกเหมือนน้ำมันฮะ อ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ได้แล้ว ถือว่าหอมปากหอมคอนะ ต้นบีนะ กูเริ่มเข้า โอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะฮะสำหรับการเปลี่ยนคลาสนะฮะคลาสหนึ่งของอาชีพ จอมยุทธหมัดนะครับผม